สวัสดีค่ะทุกคน ยุคนี้สมัยนี้มีผู้วิเศษเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยในเมืองไทยของเรา เพราะฉะนั้น Paa Muakdang ก็จะถือว่ามิตรแท้ของ Paa Muakdang คือผู้วิเศษที่กลับชาติมาเกิด มาคอยช่วยเหลือ Paa Muakdang ค่ะเพื่อนๆ คลิปที่แล้ว Paa Muakdang เล่าเรื่องนางฟ้าที่ชื่อพี่เล็ก คลิปนี้จะขอเล่าเรื่องนางฟ้าอีกท่านหนึ่งค่ะเพื่อนๆยังเป็นสมัยที่ Paa Muakdang ยังอยู่ที่เมืองไทยแหละค่ะเพื่อนๆ ช่วงที่อยู่กรุงเทพช่วงชีวิตที่ลำบากมากๆ ช่วงที่เป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูกสองคนตามลำพัง เป็นความลำบากมากที่เราเลี้ยงลูกสองคนแล้วลูกกำลังอยู่ในวัยเรียน คนเล็กอยู่อนุบาล คนโตก็เพิ่งจะขึ้นป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันลำบากตรงที่ว่าเราทำงานบางทีกลับถึงบ้านไม่เป็นเวลา ไปรับลูกไม่ได้ ไปรับไม่ทัน ไปถึงโรงเรียนลูกยืนเกาะรั้วโรงเรียนอยู่คนเดียว มีภารโรงยืนเฝ้าเป็นเพื่อน ซึ่งเครียดมากต้องย้ายลูกไปเรียนที่ต่างจังหวัดไปฝากพ่อแม่ไว้ที่บ้านนอก แล้วทีนี้เราก็อยู่กรุงเทพด้วยความเหงาหงอยทำงานด้วยความไม่สดชื่นค่ะเพื่อนๆ วันหยุดก็จะไปเดินเล่นแถวหน้าโรงเรียนที่ลูกเคยเรียน อยากเอาลูกกลับมาเรียนที่กรุงเทพ อยากแบบเลิกงานกลับมาแล้วเห็นหน้าลูกทุกวันได้เล่นกับลูกทุกวัน จะทำยังไงดีนะ แล้วก็ไปเจอร้านค้าร้านขายของชำร้านหนึ่ง อยู่ตรงข้ามโรงเรียนที่ลูกเราเคยเรียนพอดีเลย แกเปิดร้านขายของชำ แกรับตัดเย็บเสื้อผ้า รับตัดขากางเกง รับเปลี่ยนซิป รับเย็บผ้าโหล รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่หน้าโรงเรียนอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้น Paa Muakdang ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ คือเราก็เข้าไปซื้อของไปทำความรู้จักทักทาย ก็เอ้ยบังเอิญพี่เขาเป็นคนอีสานเหมือนเราเลย แล้วก็พูดคุยถูกคอกันถูกชะตากัน พอคุยกันไปมากเรื่องหลายราว Paa Muakdang ก็เลยเผลอบ่นให้แกฟังว่าคิดถึงลูกจังเลย หนูเอาลูกไปเรียนที่บ้านนอก คิดถึงมาก แกบอกอ้าวทำไมเอาไปเรียนที่บ้านนอกล่ะ ก็หนูไม่มีคนรับส่งลูกค่ะ หนูเลิกงานไม่เป็นเวลา ไปรับลูกที่โรงเรียนไม่ได้ ลูกกลับค่ำมืดสงสารลูก เกรงใจภารโรงต้องอยู่เป็นเพื่อนลูก พี่เปแกก็บอกว่า แกก็เอาลูกย้ายกลับมาเรียนสิ แล้วหลังเลิกเรียนก็ให้ลูกเดินมาบ้านฉัน ก็มารอฉันอยู่ มารอแกอยู่บ้านฉันนี่แหละ แกเลิกงานเมื่อไหร่แกค่อยกลับมารับเอา ฉันจะได้มีเพื่อน ฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่มีเพื่อน จะได้มีเด็กมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ คำพูดของพี่เปเหมือนเสียงสวรรค์ เหมือนเสียงนางฟ้าเลย ดีใจมากค่ะเพื่อนๆ พอหยุดงานได้ Paa Muakdang ก็รีบไปย้ายลูก ย้ายโรงเรียนย้ายมาจากสกลนคร เอามาเรียนโรงเรียนอยู่หน้าร้านพี่เปนั่นแหละ พอหลังเลิกเรียนลูกชายสองคนก็จะเดินจากโรงเรียนมารอแม่อยู่ที่ร้านป้าเป ป้าเปก็จะทอดไข่ดาวให้กิน ทอดไข่เจียวให้กิน ต้มไข่ให้กิน อยู่กันแบบเหมือนยายกับหลาน หมวกแดงก็ได้ทำงานอย่างสบายใจค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วง คือเลิกงานเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น บางทีไปเช็คสต็อกถึงรัตนาธิเบศถึงบางกะปิ กลับมาค่ำๆมืดๆ 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม บางวันไปขายของขายสินค้าที่เมืองทองกลับมา4 ทุ่ม 5 ทุ่ม คือลูกกินอิ่มแม่ยังไม่มาลูกก็นอนรอนอนหลับที่บ้านป้าเป แม่เลิกงานเมื่อไหร่ก็ค่อยมารับค่ะ ใครจะเชื่อล่ะคะ คนที่ไม่เคยรู้จักกัน คนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน มาเจอกัน ถูกชะตากัน ช่วยเหลือกัน พี่เปช่วยเหลือฟรีๆ ไม่คิดเงิน แถมยังรักลูกของ Paa Muakdang เหมือนกับหลานของเขาเอง เขาดูแลเขารักเขาผูกพัน <laughs> พี่เปคือนางฟ้าของเราค่ะเพื่อนๆ ทุกวันนี้พี่เปก็ยังเป็นนางฟ้า เรายังอยู่ในใจของกันและกัน เรายังคงติดต่อกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องที่คลานตามกันออกมาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Paa Muakdang ก็มีความสุขมาก ที่มีโอกาสได้เล่าเรื่องของพี่เปให้เพื่อนๆได้ฟังค่ะ มิตรแท้ที่ช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบาก ยามที่เราตกอับ เขาคือนางฟ้า เขาคือเทวดา เขาคือผู้วิเศษ ที่ช่วยชีวิตเราให้หลุดพ้นจากความลำบากในช่วงนั้นค่ะเพื่อนๆ ฝากขอบคุณพี่เปด้วยนะคะ คิดว่าพี่เปน่าจะติดตามดูคลิปของ Paa Muakdang อยู่ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เป รักและเคารพพี่เปเหมือนพี่สาวแท้ๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ